ฮัลโหล
ค่ะนมัสการค่ะอาจารย์ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินได้ยิน
เหรอนึกว่าไม่ได้ยิน <laughs> อาจารย์จับผิดตัว
ฮะ
จับผิดตัวศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์จริง
<laughs> สุดมาร้านเลย
ๆ มาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ดีซี มันไม่เข้าอ่ะมันเอาสักมันไม่เอาซีมา
โอ้ โอ้ย แต่ว่าใครรูดนะนะเราบอกก็บอกให้ให้ เอฟ ซี รูดเอาอยู่เนาะ
ใช่
ค่ะถ้าใครรูดนี่ได้แน่นอน
ใช่เขารู้ บ้างหรือเปล่าไม่รู้นะว่ากันไป
ค่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะ เอฟ ซี ทางโน้นมีใครกิ้งก้างเข้าไปหรือเปล่า
ไม่มีเลยเงียบปิด
เงียบชิบโอ้ยขนาดว่าบอกถูกอยู่นะนี่
อืมไม่เป็นไร
ฟันศูนย์ให้แท้ๆเลย
สูตรมาล้านเลยนะ
ค่ะ เอาแบบนั้นอ่ะดีอาจารย์ก็น่าจะพอได้อยู่มั้งเนาะ
วิ่งศูนย์ไปแล้วไปวิ่งข้างบนอีกอ่ะ
ค่ะ
เราไปวิ่งสองตัวเลยเนี่ยไปวิ่งวิ่งศูนย์ศูนย์ข้างบนเรามาวิ่งหกข้างล่าง
โอ้ยมันก็ไม่ได้แล้วถ้างั้น
ปะปะ ไม่เป็นไร
ค่ะไม่เป็นไร
นักรบจะมีบาดแผล
ค่ะ ใช่ ต้องมีบาดแผลนักรบ อืมไม่เป็นไรแก้ตัวใหม่แก้ตัวใหม่ เอาเจ๋งๆเหมือนเลขศูนย์นะอาจารย์นะ
อ่า
<laughs>
นี่ก็ ปล่อยมีเลขปักหลักบนเนี่ยนะ
ค่ะ
ปล่อยเลขปักหลักบนเลยนะ
ปักหลัก
สองกับสี่นะ
ค่ะปักหลักงวดที่แล้วปักหลักศูนย์กับหกเนาะ
ศูนย์กับหก
วันนี้ปักหลักบน
สองกับสี่
สอง กับสี่
วันนี้จะให้สักสองสามไหมเลข
ค่ะ
ไอ้เพิ่มไหมหน่อย
เออวันพุธนี่
เพิ่ม
น่าจะติดอยู่นะสี่นี่
จะเบิ้ลสี่หรือเปล่า
ไม่แน่แล้ว
ก็เสร็จน้อยได้อะไรบ้างเลขเลขท้ายได้อะไรบ้าง
ค่ะยังไม่ได้ทำเลยค่ะ
เลข หลักหน่อยยังไม่ได้ทำฝนตกไหมเนี่ยฝนตกไหม
ฝนไม่ตกเลยร้อนมากเลยแดด
นี่ฝนตกไปตั้งแต่เมื่อวานตอนนี้ยังไม่หยุด
อื มแดดตั้งแต่ เอ่อตื่นขึ้นแดดเลยมีแดดขึ้นมาเลย
ร้อนจ้าเลยนะ
จ้ะตอนนี้นี่โอ้โห ร้อนมาก
ร้อนอ่าเอาว่าไปเอาพูดเข้าหัวต่อนะ
ค่ะ
ปักหลัก สี่กับสองสองกับสี่เนี่ยนะ
ค่ะ
เดี๋ยว สามตัวก็ มีนะ สอง แปดศูนย์
สองแปดศูนย์
สองเก้าศูนย์
สองเก้าศูนย์
แล้วก็สองตัวนะ
ค่ะ
สองตัวก็ให้ สองสี่นะ
โอ้สวย
อืม
โอ้ปากกาก็ไม่ออกเลขจะถูกไหมเนี่ย ปากกาหมด หมดหมกหมึก สองสี่
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
แปดศูนย์
แปดศูนย์
หกเก้า
หกเก้า
มีแค่นี้ให้แค่นี้
ให้มาสี่หาง
ให้ให้สองศูนย์ไปตัวก็ได้เทสองศูนย์ไปตัว
สองศูนย์อีกตัว ค่ะ ได้ ศูนย์ศูนย์น่าจะมาอีกนะเนาะ
ศูนย์น่าน่าจะมา
ค่ะ
แต่เน้นสี่กับสองน่าจะมาแต่ มันจะมาอะไรก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้แล้วเลขมันมาตัวเก่าคำนวณได้ได้ตัวเก่าเลย
ตัวเก่ามันก็ต้องมา
ได้ตัวเก่า
หนึ่ง
ได้สี่ศูนย์เก้า ศูนย์แปด มีแค่นี้เลยก็เลยค่อยเขวมันจะมาแล้วไม่มาก็เลยเอาแค่นี้ก่อน
ค่ะ
ให้มันผ่านไปสักวันก่อน
<laughs>
มันช้ำใจตั้งแต่สามศูนย์มาแล้วไง วิ่งลูดก็ลูดไปลูดข้างบนเมื่อหกมาลูดล่างเจ้ยกูช้ำใจ
ธรรมดา
เข้างวดหลุดงวดเข้างวดหลุดงวด
เข้างวดหลุดงวดก็ยังดีแบบว่าหลุดยาวเลยนะอาจารย์
อันนี้มันจะก็จะเข้าแล้ววันนี้นะ
ค่ะ
เอาวันทุกมันก็เข้า
วันนี้ก็มั่นใจว่าจะจะเข้าอีก
เวคือมั่นใจแล้วทุกงวดจะทำมันมั่นใจทุกทุกงวดเลยนะเรียกตรงๆมันความมั่นใจ
ค่ะ โอ้ถ้าไม่มั่นใจก็คงไม่ไม่มาลงหรอกเนาะ
ให้ใครจะไปลงให้เขาเสียเงินทำไมนะ
ใช่เราก็ต้องมีความมั่นใจ
เราก็เลขสูตรเราก็ค่อนข้างจะแม่นดูบอกหนึ่งให้มาสั่งก๋วยเตี๋ยวรอไอ้ศูนย์สั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลย มาแน่นอน
อืม มาจริงๆค่ะ
มา มาจริง แต่มันลูดถ้าลูดสองตัวเลยลูดล่างบนก็ได้กำไรนะ
ค่ะได้ถ้าตัวเดียวนะมีกำไร
แต่ได้ ลงทุนสองพันก็ได้ห้าพัน
ใช่ค่ะ พอแต่ เด่นตัวเดียววิ่งมันก็ได้แล้ว
ได้ วันนี้มันถ้าจะมาเบิ้ลสี่น่าจะเบิ้ลนะนะถ้าลงลงสี่สี่สี่ไปตัวก็ได้
ถ้าเบิ้ลก็น่าจะเป็นสี่สี่ ค่ะ เดี๋ยวลง
ลงสี่สี่ไปตัวก็ได้กันเพื่อก็มาแล้วก็ไม่ไม่ทุนไม่เยอะด้วยตัวละบาทก็ได้เนี่ย
<laughs>
ล่างบน
ค่ะ
กันงบน้อย
ได้ได้ได้ กันไว้กันไว้
ฝนตกเย็น
สี่สี่อีกตัวหนึ่ง
อืม เออแต่ป่านนี้ยังไม่ทำเลยจะไปปล่อยตอนไหน
อ้าว ทุกครั้งยิ่ง อ๋อก็ปล่อยตอนไลฟ์สดอาจารย์มันจะมีไลฟ์สดอีกรอบหนึ่ง
อ่า มีอะไรสดอีกรอบเอาไปทำไปนะนะ
ค่ะจะมีไลฟ์สดแล้วก็เอาตัวตัวเลขมาโชว์
ไอ้
ที่ถ่ายคลิปไปแล้วก็เอาของเซียนน้อยไปลง ค่ะ
อืมแล้วก็ไปทำไงให้มัน มีหนทาง มี เอฟ ซี ดูก็ว่าไปครับทำกันไปเถอะนะติดตามกันไป ให้กำลังใจกันไป
ค่ะ
มันจะเข้าบ้างหลุดบ้างมันก็เป็นเรื่องนี้แหละนะต่อไปนี้มันก็คงจะเข้ามากกว่าหลุดแล้วนะ
ค่ะ
พอดวงมันมาบ้างแล้วนะ ให้ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยที่ดูพระอาจารย์อยู่เนี่ยดูหลวงพ่ออยู่เนี่ยนะถ้าใครเข้าก็อย่าลืมนะ ถ้ามันเข้ามาเลยเนี่ยสอง ศูนย์แปดศูนย์สองอะไรตรงๆก็อย่าลืมช่วยกันได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินกำลังฟังอยู่
ช่วยกันเนาะคนละ
ค่ะ
ยี่สิบสามสิบบาทห้าสิบบาทอะไรก็ว่าไปเนาะช่วยกันทำแทงน้ำหน่อย
ค่ะ
จะได้เสร็จเสร็จลุล่วงไปได้ดีนะจะได้บุญไปด้วยกันเนาะ
ค่ะ
สะสมไว้บุญวันละเล็กละน้อยคนทีละเล็กทีละน้อยเดี๋ยวมันได้เยอะเอง
ค่ะ
คลิปนี้หมดเวลาก็พอนะ
ค่ะ
ก็ให้ดูติดตามเซียนน้อยไปนะไปทางไหนก็ไปตามมันคนนอนนาคนนอนสวนนะก็ว่ากันไปนะ ผีตะเคียนผีเจ้าเข้าสิงตรงไหนก็ตามกันไป
ค่ะ <laughs>
ใครจะแม่นก็ว่ากันไป เราเราคณะตั้งตั้งเป็นคณะชมรมหวย เรามันชมรมเลขนะ คนคนรักเลขไปด้วยกัน
ค่ะค่ะ
ได้เสียไปด้วยกันไปเดินชอบใครติดตามใครก็ติดตามใครแม่นก็ติดตามกันไป ไปติดตามดูกันไปกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้กันมันจะได้มีกำลังใจทำงานนะ
ค่ะ ค่ะ
อ้าวสุดท้ายนี่ก็ขอให้ เอฟ ซี นะโควิดมาแล้วนะ ใส่หน้ากากกันนะใส่แมสป้องกันไว้บ้างนะจะไปไหนนะ
ค่ะ
ชุมชนที่แออัดก็พยายามจะเข้าไป โควิดมันมาจะระบาดเยอะแล้วนะระบาดเยอะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ให้ระวังไว้ด้วยนะ การป้องกันไว้และดีที่สุดอย่าให้มันเป็นเงินทองหายากนะขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยเลย
ค่ะ
เราคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอสมความปรารถนาเลยเนาะสาธุเจริญพรเลย
ค่ะ สาธุค่ะ แตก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 